นักลงทุนทองควรจะจับตาดูไหมฮะช่วงนี้
ค่ะ ค่ะก็อย่างถ้าในช่วงสั้นๆช่วงนี้ก็อาจจะต้องดู การปรับเครดิตค่ะก็ประเทศกรีซด้วยก็คือต้องดูที่แผนว่าแผนงบประมาณของกรีซจะออกมาเป็นยังไงก็มีผลบวกต่อค่าเงินยูโรไหม
ที่ประเทศกรีซ ค่ะอืม ค่ะ คือถ้าเกิดอ่ามีปัจจัยลบบอกว่าข่าวไม่ดีในประเทศกรีซนะคะทองก็
ค่ะ ค่ะ
อืม
คือจะลง
ใช่ก็คือค่า
ทำไม
ทันที
เงินยูโรก็จะลดลงนั่นก็คือทองก็ตอนนี้ก็ยังตามกับยูโรอยู่ก็จะปรับลดลงด้วยแล้วก็ข่าวอีก
ค่ะ อืม
อืม
ตัวหนึ่งก็คืออย่างค่าเงินยูโรเองช่วงนี้สองสองข่าวหลักที่ควรตามก็คือข่าวของประเทศกรีซแล้วก็การที่อาจจะมีการปรับลดเครดิตของโปรตุเกสซึ่งถ้า
ค่ะ
อืม
อืม
มีการปรับลดเครดิตของประเทศโปรตุเกสก็จะส่งผลกับราคาทองด้วยเหมือน
ค่ะ
ทำ
กัน
ทำไมกรีซกับโปรตุเกสถึงมีอิทธิพลขนาดนั้นฮะหรือว่าแค่
ค่าเงินยูโรนะ
อ๋อคือเป็นเป็นหนึ่งในประเทศ
กับค่าเงินยูโรใช่
ใช่
ยูโรแล้วก็จะมีผลต่อค่าเงินยูโร
ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าเขามองว่าถึงอาจจะเป็นประเทศเล็กๆ
ถูกต้อง
ครับ
แต่อันนั้นก็เหมือนเป็นสัญญาณชี้ให้เห็นว่าเออประเทศในยูโรเริ่มค่ะ
ประเทศในกลุ่มยูโรเริ่มที่จะ
เริ่มจะ
เริ่มจะไม่
เริ่มจะ
เสถียรภาพไม่
มั่นคงค่ะ
อ่อนแอ
มั่นคงแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อืม
เพราะว่าพอกรีซโดนต่อมาก็จะเป็นโปรตุเกสที่เขาจับตามองแล้วก็ยังมีสเปนแล้วก็ยังมีประเทศรอบๆอีกค่ะ
อืม โอ้ยอย่างนี้ก็ยากเลยครับว่ายูโรมีตั้งกี่ประเทศอ่ะ
ใช
ก็ค่ะใช่ค่ะ
สามสิบสี่สิบ่ประเทศ อย่างนี้ถ้าเกิดประกาศกันทุกเดือน
ถูกต้อง
<laughs> เกิดประเทศไหนเกิดเอ่อตัวเลขออกมาไม่ค่อยดีก็มีผลกระทบต่อค่าเงินยูโรทั้งนั้น
ค่ะ
อัน
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
นั้นก็คือปัจจัยเสี่ยงนะคะปัจจัยลบนะคะถ้าเกิด
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
ว่ามีข่าวร้ายออกมานะคะจะทำให้ราคาทองคำลดลงแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะให้ราคาทองคำขึ้นคุณก็ต้องไปลุ้นให้น้ำมันราคาเพิ่มขึ้นสิถ้าอย่างนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ลุ้นให้ไนจีเรียเขาสงบใช่ไหม
อืม
ก็ราคาน้ำมันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าค่าเงิน
ค่ะ
ยู เอส ดอลลาร์ก็มีส่วนด้วยอย่าง
อืม
อืม
สมมติว่าถ้ามีการประกาศตัวเลขออกมา ไม่ว่าจะเป็นตัวเลข จี ดี พี ของประเทศออของสหรัฐอเมริกา ตัวเลขการว่างงาน ถ้าตัวเลขเหล่านี้เป็นตัวเลขปัจจัยที่เป็นปัจจัยบวก
ค่ะ
อืม
ก็คือก็ส่งผลกับราคาทองดีได้ค่ะ
ครับมาว่าถึงเรื่องของเกี่ยวกับการลงทุนใน
อืม
Futures กันบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยสนใจแล้วก็ส่งคำถามมาทางรายการเยอะนะฮะในช่วงนี้นี่ควรจะลงทุนยังไงดีครับควรจะ
ค่ะ ค่ะ
ใช้สัญญาขนาดไหนสามเดือนดีหกเดือนดีแล้วก็ทิศทางเวลาการดู
อืม
ค่ะ
เนี่ยควรจะดูยังไง
ก็ จะเห็นได้ว่าในช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาด้วยกันด้วยความที่ราคาทองปรับขึ้นมาสูง
ครับ
ค่ะ
ขึ้นมาเกิดประมาณ สามสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้
อืม
สามวันที่ผ่านมาเนี่ย volume จำนวนสัญญาการซื้อขายจะตกเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก ห้าพัน สัญญาต่อวัน
อืม
นั่นก็หมายถึงว่าไปกลับก็คือ ห้าพัน สัญญาก็เท่ากับมีการซื้อขายทั้งหมด หนึ่งร้อย
อืม
หนึ่ง เอ่อ หนึ่งหมื่น transaction
ครับ
ก็คือถ้าเกิดเป็นนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนระยะสั้นเลเวลราคาทองตอนนี้จะอยู่ที่
ครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วเรามองว่าภายในอาทิตย์นี้อาจจะต้องขึ้นไปทำ high ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ
ครับ
ก็อาจจะลงทุนระยะสั้นคือเข้ามา long position แล้วก็ค่อยไปปล่อยขายตอนที่สักประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ หรือว่า
อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ
ครับ
ค่ะ แต่ถ้าอยากจะลงทุนระยะกลางหน่อย อาจจะรอว่าตอน take ขึ้นไปสักหนึ่งถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เราอาจจะ short ขาย แล้วก็รอตอนที่มันย่อลงมาอยู่ที่เลเวลประมาณสัก หนึ่งพันแปดสิบ ค่ะแล้วก็ทำกำไรได้ค่ะ
อืมครับ สำหรับมาตรการที่ในช่วงเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาอ่าเมื่อช่วงสองสามวันที่ผ่าน
ค่ะ
ค่ะ
มานะฮะที่ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติเนี่
แบงก์ชาติ
ค่ะ
ยออกมา
ผ่อนผ่อนคลายเกณฑ์เงินลงทุนนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
คะให้เงินเข้ามาลงทุนให้สมดุลมากขึ้นอันนี้มีผลกับราคาทองคำ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณนนท์ลองอธิบายคร่าวๆก่อนได้
ไหมคะ
ค่ะ
ไหมเพราะผมก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันว่า
ค่ะ
เงินไหลเข้าไหลออกใช่
ว่ามาตรการนี้เป็นยังไง
ค่ะ
ไหมคะ
ครับ
ก็เอออย่างล่าสุดเองธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีประกาศตัวมาตรการเขาเรียกว่ามาตรการผ่อนคลายค่ะ
ค่ะ ผ่อนคลายนะคะ
ครับ
ก็สำหรับเอ่อตัวค่าเงิน exchange exchange rate ปกติแล้วเวลาที่เอ่อพวกที่นำเข้าส่งออกเขาก็จะต้องล็อก
อืม
exchange rate กับธนาคารก็คือซื้อสัญญา forward ไว้แล้วที่
ค่ะ
อืมเพื่อเพื่อป้องกันความเสี่ยงของตัวเองในการนำเข้าส่งออก
เขาซื้อสัญญา ใช่ค่ะ ค่ะแต่ว่าในหนึ่งบริษัทอาจจะมีธุรกรรมทั้งซื้อแล้วก็ขาย
แล้วขาย
ครับ
เพราะอาจจะมีธุรกรรมทั้งสองข้างแต่ก่อนหน้านี้เขาไม่สามารถ
ด้วย
net off position ได้ก็คืออย่างสมมติว่าซื้อหนึ่งล้านเหรียญแล้วก็ขายหนึ่งล้านห้าแสนเหรียญเนี่ยก็ไม่สามารถ net off เหลือแค่ขายห้าแสนเหรียญแล้วก็ตัวหนึ่งล้านเหรียญก็คือตัดกำไรขาดทุนไป
อืม
แต่ว่าล่าสุดธนาคารแห่งประเทศไทยก็คือมีนโยบายผ่อนคลายคือสามารถให้
ซื้อขายได้เลย
สามารถ net off ได้ก็คือสามารถ
อืมนะคะ
อืม
ตัดกำไรขาดทุนคำนวณกำไรขาดทุนได้เลยซึ่ง
ค่ะ
อืม
ตัวนี้เองพอประกาศผลออกมานี่ก็ทำให้ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นมาด้วยในช่วงสั้นก็คือจะเห็นได้ว่าช่วงอาทิตย์ที่แล้วจะอยู่ที่เลเวลประมาณสัก
อืม
สามสิบสามจุดสองศูนย์
อ่า
ค่ะ
แต่วันนี้
ใช่
สามสิบสามจุดสองศูนย์
ก็แข็งค่าขึ้นมาสักสิบกว่าตังค์อยู่ที่ประมาณ สามสิบสามจุดศูนย์ห้าค่ะ
อืมนะคะขอเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกัน
อืม
ค่ะ
นะคะเนื่องจากเราจะมีงานมหกรรมการเงินพัทยาครั้งที่สอง
ค่ะ
ซึ่งงานนี้ก็ทางคุณหมนก็ไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ YLG ก็ไปร่วมด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะอยาก
อ๋อ
รู้ว่าโปรโมชั่นมันยังไงหรือว่าเอาอะไรไปบ้างที่งานนี้อืมนะคะ
บูธอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้อยากเผื่อคนอยากจะไปติดตามดูความสวยของคุณมนต์
อ๋อค่ะ
ใช่
เนี่ย
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ค่ะเออถ้าเกิดว่าสนใจก็แวะมาได้ที่พัทยานะคะที่หอประชุม
ครับ
Peace
ค่ะ
แล้วก็เออเราจะอยู่ในในบูธของตลาดอนุพันธ์นะคะก็จะมีบูธของ
อืม
YLG อยู่ที่นั่นถ้าเกิดว่าเปิดบัญชีมาเปิดสัญญากับ YLG เราก็จะมีของสมนาคุณในงานให้ค่ะ
อืมก็คือสามารถเปิด
อ๋อ
ได้เลยที่นั่นแล้วก็มีในเรื่องของการให้คำปรึกษา
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็มีคนดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยและที่สำคัญคุณมนก็จะไปยืนอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะให้
ค่ะ ค่ะ
อืม
คำปรึกษาเลยนะคะแบบตัวต่อตัวค่ะ
ค่ะ
ดีมากเลยนะครับผมเปิดแล้วอันนี้เชิญชวนทุกคนนะถ้าเกิดว่าอยากจะเปิดก็เปิดได้เลยนะกับ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
YLG Bullion นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณมนต์มากนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะเดี๋ยวช่วง
ค่ะ